คนอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออเลวได้ใจจริงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเรื่องเลวนี่ได้ใจจริงๆนะครับเนาะไม่มีอะไรเปรียบแล้วนะ ไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบมาเทียบแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออโอ้ย เบาเรื่องนี้นี่ปวดขี้เลยบัดนี้ปวดท้องทันทีเลย นะครับนะ อ่าเรื่องอะไรมาเมาส์มอยอีกสั้นๆเหรอ อ้าวมันจะแจ้งจับพ่อแม่มันจะบ่ฮู้จักบ่ตอนนี้มันจะทวงกับข้าวค่ากับข้าวกับแม่มันเข้าใจอยู่บ่ เออเอามาคืนกูนะกับข้าวที่กูซื้อให้มึงยี่สิบบาทสี่สิบบาทนะเอามาคืนกูเลยนะถ้าหาไม่ได้ก็เอาเงินมาคืนกูเลยสิบบาทยี่สิบสี่สิบบาทนั่นน่ะนะกูไม่นับถือว่ามึงเป็นพ่อเป็นแม่เดี๋ยวกูจะแจ้งจับหัวปอดพวกมึง เออเวลากูน่ะไปอ่าเวลากูน่ะ คดีของตุ๊กตากูน่ะไม่เคยขึ้นลงขึ้นศาลกับกูพ่อบักไหลนะพ่อว่าเพ่แว่ไปกับมัน เออนี่แหละค่ะ เอฟ ซี พี่น้องค่ะดูเอาเองค่ะเห็นไหมคะนะกูไม่นับถือหรอกครับพ่อแม่แบบนี้ค่ะพ่อแม่ส้นตีนแบบนี้ค่ะเออเอาเงินมาแทนกูเลยนะอืมกูซื้อกับคงกับข้าวมึงซิแตกนั่นน่ะนะ เออเอามึงไปอยู่กับพวกบักไหลเลยไปตายกับบักไหลเลยนะตายกูก็ไม่เผาหรอกอืม รีบๆตายเลยทีนี้อ้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออเห็นไหมล่ะ ขนาดบักทนวยโคเสียก ชีได้แต่แม่มึงทีนี้ด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเซยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วครับในนิทานเรื่องนี้โอ้มันก็เลวได้ใจจริงๆเนาะ เออมันหาตัวเปรียบยากครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับ อืม นี่ล่ะค่ะ คดีป่าสงวนมึงได้เข้าคุกพร้อมกันกับลูกชายมึงแน่นอนทีนี้น่ะนะกับพี่สาวมึงด้วยสี่คนพวกมึงน่ะเตรียมเงินไปเลยคนละห้าหมื่นห้าหมื่นน่ะ สี่คนเท่าไหร่ค่ะ สี่ห้ายี่สิบค่ะสองแสนค่ะเตรียมไว้เลยค่ะ อ่า ของกูมันจบแล้วนะมันอวสานแล้วนะกูจะบอกให้มึงนะไหลนะ อืม กูจะบอกมึงนะไหลของกูมันอวสานแล้ว นะ เหลือแต่มึงนะ มึงคิดเหรอว่ากูจะให้มึงเช่าสนงโฉนดกู ของมึงมีละสมงของมึงมีไหมล่ะสนงโฉนดมึงน่ะมันมีไหมล่ะมีแต่ของกูนี่แหละ <laughs> มึงจะเช่าไหมล่ะเช่าไหมล่ะ อืมของกูมีโฉนดอะไรนะ ของพี่มันจบแล้วนะน้องนะ เออรอเข้าคุกกับพ่อกับแม่มึงนะทีนี้นะ อืมมึงไม่รอดแน่มึงตายแน่กูบอกไว้เลย <laughs> โอ้ยตายทีนี้นะอืมกับข้าวที่กูซื้อให้น่ะ หามาคืนกูเลย ถ้าไม่งั้นก็คืนเอาเงินมาคืนกูนะพ่อแม่แบบนี้กูไม่เอาหรอกนะกูไม่มีซะดีกว่านะนู่นไปอยู่กับหมักไหลไปตายกับหมักไหลซะ อืม นะ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ เออเดี๋ยวกูแจ้งจับผัวปอดมึง <laughs> เห็นไหมล่ะ อืม ตาแก่ๆกับยายแก่ๆคนนั่นเดียว เดี๋ยวก็ได้ติดคุกตายอยู่นั่นแหละค่ะ คดีอะไรคะบุกรุกค่ะ ตอนนี้กูให้พี่ตะนวยของกูทำอยู่ แต่ก็ให้แม่นอกไส้กูทำอยู่ จัดการพวกมึงไง อืม กูจะจัดการพวกมึงเพราะมึงไม่เข้าข้างกูเลย ไม่เห็นอกเห็นใจกูเลย ว่ากูเป็นผู้เสียเส้น กูเป็นพี่ผู้เสียเอ็น ตุ๊กตาของกูก็เสียด้วย นะ เออ เป็นไงล่ะพวกมึงพี่โรถสวัสดีครับ <laughs> เออ จะลบ อะไรนี่จะลบจะฟันกับใครก็ทำอ่าก็ทำไปเถอะ เว้นแต่พ่อไม่จะไปเว้นจะไหนครับ
บ่มีละเว้นจ้า
บ่มีละเว้นครับพี่น้อง เอฟ ซี อาขาพ่อกับแม่แห่งได้บุญครับโอ้เจ๊ก็องค์องคุลิมาน <laughs> มันจะเอาสูตรของว่าองคุลิมานมันว่านะพี่น้อง เอฟ ซี ขนาดองคุลิมานก็ยังตรัสรู้ได้มันว่าบาปบุญมันจะได้มันว่านะบ่ได้ขี้สร้างสูบยามามันเป็นโตจังไดโตบุญโต โตบุญโตบาปบ่เคยเห็นมันว่าเกิดมาอ่านะครับ <laughs> ตัวละเท่าหีหมอยแล้วครับ <laughs> มันยังบ่ได้เห็นตัวบาปตัวบุญตัวคุณตัวโทษ <laughs> มันเป็นจังไดมันขี้สร้างสูบยามาติมันว่าบ่บ่ได้ว่าบุญบ่กุศลจักเทื่อมันว่าเออนะ มันบ่มีดอกมันว่าเออนะ เห็นไหมทุกวันนี้น่ะนะ กูไม่มีพ่อไม่มีแม่เห็นไหมกูหาเงินน่ะนะนะ อืม บุญคุณที่ไหนคะ มันไม่มีหรอกค่ะ มันไม่มีค่ะนะเออ เห็นไหมล่ะ อืม บาปที่ไหนมันมีค่ะ ขนาดกูยังไม่ได้เข้าคุกเลย ขนาดกูบุกรุกป่าสงวนเห็นไหมล่ะทำอะไรกูได้ไหมล่ะ กูได้เสียแค่หมื่นเดียวหมื่นเดียวกูก็ไม่ได้เสีย เอฟ ซี เสียให้กูด้วย
เหลือตังค์กลับบ้านอีกต่างหาก
อันนั้นแหละบุญของกูที่กูด่าพ่อด่าแม่ไงเห็นไหมล่ะ อืม เอฟ ซี ช่วยกูก็มีตังค์กลับบ้านอีกทีนี้ <laughs> โอ้ยนะครับ <laughs> กูเหลือตังค์กลับบ้านอีกต่างหากโอ้ยตายแล้ว
เหลือตังค์กลับบ้านอีกต่างหาก มีคนเลี้ยงข้าวด้วย
มีคนเลี้ยงข้าวตังค์ก็เหลือด้วย โอ้ยตายแล้วโคตรมีความสุขค่ะ <laughs> โคตรมีความสุขจังเลยค่ะ มันเป็นยังไงคะตัวบาปตัวบุญค่ะ ด่าพ่อด่าแม่เลยค่ะ ยิ่งได้บุญค่ะ ได้กุศลค่ะ ขนาดองคุลิมานค่ะ ตัดนิ้วพ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ยังได้บุญเลยค่ะ <laughs> ก็ยังบรรลุท่านโสดาบันได้เลยค่ะ
ก็ยังบรรลุได้บอ
<laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ยิ่งได้บุญค่ะ ลองทำดูเลยนะคะ เอฟ ซี ครับ <laughs> ใจว่าเด็กสอนสั้นไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้บักตำเบา
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่เคยพบบ่เคยพอมักตัวน้อยคนเสียงได้แม่เจ้าของคือหมานี่ครับ <laughs> โอ้ยหัวเสยเออหัวเสยครับพี่น้อง เอฟ ซี
ด่าแค่นั้นยังน้อยไปค่ะต้องด่าอืม
โอ้ นี่นะคะพี่ธนวยค่ะด่าแค่มันน้อยไปค่ะอย่ามาถือว่าเป็นแม่หนูค่ะไม่มันไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหนูค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหนูฟาดมันเลยค่ะ ยายยายอย่าสู้ข้ามดากยายอย่าสู้ข้ามดาก
แม่ใครก็ช่างไม่ใช่แม่กู
อืม แม่ใครก็ช่างไม่ใช่แม่กูจัดมันเลยค่ะพี่ธนวยค่ะไปเร็วๆนะคะเป็นกำลังใจก็กอดๆค่ะ รวมด้วยถึงแม่เศษฝรั่งของหนูด้วยโอ้หนูรักมากๆค่ะกอดค่ะดีจังเลยค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี กูไม่สนหรอกว่าพ่อว่าแม่จะติดคุกค่ะไปอยู่ด้วยกันเลยค่ะมันขวางหูขวางตากูพวกมึงน่ะนะ
ตระกูลของ
ไปเลยค่ะ
ตระกูลของหนูมีอยู่แค่สองคนนะคะ
นี่นะคะชื่อนามสกุลเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะตั้งใหม่แล้วค่ะตั้งก๊กตั้งเหล่าใหม่แล้วค่ะเหล่าของเรานี่ค่ะมีแต่ สี่สี่กระบิ้งนี้นะคะนะ <laughs> นี่นะคะใครจะมา ใครจะมาเป็นลูกเขยนะคะใครจะมาจีบหนูนะคะฐานะมันต้องเท่าเทียมกันค่ะ <laughs> โอ้ยสิบอกทางวายจังใด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> สิบ่ทางวายจังใดนะครับนะ ขนาดเขาด่าพ่อด่าแม่คือหมาเนี่ยเหมือนยังเซย ถ้าคนดีจริง ถ้าคนดีจริงเนี่ยมันจะให้อะไรครับ
ใจซูนที่พ่อแม่เจ้าของ
เออไม่ได้ไม่ได้เตะดิครับพ่อแม่ใช่ไหมล่ะเออให้คนมาด่าพ่อไม่งั้นมันจะให้อีเศษฝรั่งมาด่าแม่มันเหรอครับแต่ไปกอดอีเวนนั่นดินี่เห็นไหม โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเอาดันดันเจ็ดร้อยไลค์นะฮะนะคนดูหนึ่งพันคน โอ้ยแล้วพี่น้อง